ยังบ่หลายเลยกอแก้วนี่เพิ่นซื้อเพิ่นเอามาใหม่อีกเด้นี่อาจารย์สมรเพิ่นเอามาใหม่อีกชุดหนึ่งบ่เพิ่นว่า สองพัน เท่าไหร่ สองพันสี่ กับ สองพันห้า นี่แหละเพิ่นว่าบ่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียนโนนปลาเล่าครับ สวนทุเรียนพ่อใหญ่สมัยบ้านโนนปลาเล่า
แล้วก็ไม่ ตำบลย่าง
ครับ
สวัสดีครับ
พ่อซื้อหยังนะครับ
สมัยครับ
สมัยเนาะ
โอ้ยหูดีฮอดเบิดอำเภอน้ำยืนนี่ล่ะหูพ่อใหญ่ไหมนี่
ครับอืมประมาณ
พ่อใหญ่ไหมขาเป๋เขาหูอยู่ดอก
บ่
แต่กี้หัวแดงยันหัวงอก
อืม
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับ อัน
นี่ครับต้นนี้ครับกูมูคักเลยครับเมืองนี้แหละครับต้นนี้ครับ
บ่ ต้นนี้จักปีครับนี่
สี่ปีนี่ครับสี่ปีหนึ่งเดือน
ต้นนี้บ่ครับ
ครับครับนี่สี่ปีหนึ่งเดือน
ปีหนึ่งเดือนวิธีไปที่มานี่ปลูกไว้ไหมเฮ็ดจังไดพ่อดูแลจังได
โอ้ยผมปลูกต้นที่ผู้แดงนี่แหละอื่นแต่แต่แล้วแต่ที่คิดไปผมน่ะ
โอ้กับป้าลงเลย
ของของรุ่นแรกเนาะบ่ฮู้ว่าวิธีการปลูกเนาะผมก็ปลูกไปเลยแล้วล่ะมันบ่ตายเพราะต้นได้ล่ะ
โอ้บ่ตายเพราะต้นในมุ้งแสลมบ่
บ่บ่ได้มุ่งหยังธรรมชาติเลย
การปลูกไม้นี่ใส่ปุ๋ยอยู่บ่
บ่ครับผมบ่ใส่ปุ๋ยครับ
โอ้ใส่ใส่
ใส่ขี้งัวครับ
โอ้ใส่ขี้งัว
ใส่ขี้งัวก็มาก็บ่ซื้อซะก็ยาตัวเดียวนี่ล่ะก็ฉีดฮอร์โมนแหน่ธรรมดา
ครับ
นี่ดอกมันสุดยอดแฮงบ่ครับนี่พี่
อืม
เป็นบักเขือพวงคักทำได้อยู่
ครับ
ดอกเพิ่น
ที่แหละครับดอกมันใหญ่แฮะมันจะเสียเบิ่งใกล้ๆ
ตัวนี้ตัวนี้มาหนึ่งเลยต้นนี้
บ่
ต้นนี้ละมาหนึ่งเลย
อืมเอาเดี๋ยวผมถามเนี่ยส่วนมากเขาว่าใส่ขี้วัวเป็นเชื้อราเป็นบ่
บ่เป็นครับใส่ให้มันถึกถึกหนาครับ
โอ้ใส่มันถึงหน้า
ครับหนาแรกนี่บ่มีเป็นนะครับ
โอ้ใส่หน้าแล้ง
ครับ
นี่ล่ะคือช่วงนี้ไปหาสงกรานต์นี่แม่นบ่
ครับ
อืม
ถ้าใส่หน้าฝนนี่บ่เฮ็ดจั่งใดก็เกิดเชื้อราครับ
อืมๆพอมันชื้นเนาะ
ครับ
อืม
นี่ทุเรียนต้นใหม่กำลังเป็นปีแรกนี่
บ่จักจักต้นทั้งหมดนี่พอ
ทั้งเบิดที่มันเป็นหน่วยนี่ยี่สิบต้นครับ
ยี่สิบต้นบ่
ครับ
โอ้ดอกคืองามแท้หัวยาวดีเนาะ
ครับ
อืม
นี่
ต้นต้นต้นนี้ที่แล้วปีที่แล้วเปลี่ยนบ่
มีลูกหนึ่งครับนะมีลูกเดียวครับ
โอ้มีลูกหนึ่ง อืมแต่ว่าปีนี้เริ่มสิให้เพิ่นหลายเติบแล้วเนาะนี่เนาะเนี่ย
ครับปีกายนี่อยู่นี่เก้าต้นนี่เอาเอาแค่ยี่สิบสี่หน่วย
อืมโอเค
อาจารย์มันอาจารย์มันปิดถิ่มเบิดมันเป็นดอกครับมันบ่บ่มันเป็นหน่วย
อืม โอ้
ผมเลยขอได้ครับสองต้นผมเลยจงไว้ได้ยี่สิบสี่หน่วย
เออๆๆอืมๆ
<laughs> ลองเบิ่ง
อืม
แต่สุดยอดแห้งอะไรทุเรียนปีนี้
ครับใบมันก็ได้เนาะ
นั่นครับเห็นบ่ครับ
บัดปุ๋ยปุ๋ยนี่ใส่ใส่สูตรหยังช่วงสะสมอาหารนี่บ่ ตอนสิ
ทั่วทีบ
ทั่วทีป
ทั่วทีบ
<laughs> บ่ได้บ่ได้เจาะจง
นี่ เห็นบ่ผมสิอยู่บ้านเนี่ยกอแก้ว
บ่
ต้นมันมันมันน้อยนะครับ
โอ้ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน อืม
นี่
กอ กอแก้วนี่ฉีดจักมื้อเทื่อหนึ่งบ่
บ่ซื้อซะอาทิตย์ละเที่ยซะครับ
อาทิตย์ละเที่ยเนาะ
ครับ
อืม
ผมฉีดอาทิตย์ละเที่ย
บานเป็นจั่งใดบานความแตกต่าง
ใบมันหนาครับ
ใบมันหนา
ครับใบมันหนานี่ก็เบิ่งโลดครับนี่นี่นี่เบิ่งเงาะเงาะนี่ก็แล้วนี่
อือๆๆบ่โอ้
ใบมันสิเขียวมันสิสดชื่นนะมัน
อืม
มันคือกันอยู่หั้งบ่คือกัน
เออคือกันอยู่แต่บ่คือกัน
แม่นครับยาคือกันบ่คือกัน
อืม เออบอกง่ายๆฮอร์โมนนี่ก็สิคู่คนเนาะ
ครับ
อืมแต่ว่ามันสิบ่คือกัน
แม่นครับ
ความแตกต่างของใบ
ครับ
อืม
บ่ต้องเว้าอื่นเว้าไกลดอกนี่เบิ่งบักเงาะบักทุเรียนน้อยนี่
บ่ อืม ทุเรียนน้อย โอ้อยู่นี่ปลูกอัน บักเงาะกับทุเรียนเนาะ
ครับ
กล้วย
กล้วยก็มีมีเบิดคุอย่างครับของผม
ไข่ อือๆๆ อืม
นี่ครับบักทุเรียน ปีกว่าครับนี่
โอ้ ปีเท่าใดนี่ครับ
ประมาณปีห้าเดือนครับ
ป๊าดโธ่
นี่ครับทุเรียนปีห้าเดือน
ปีห้าเดือนบ่นี่
ครับ
อุ้ย ว่ามันสิสองเมตรกว่าแล้วบ่นี่
ก็ยังสองเมตร
<laughs>
นั่นปีหนึ่งครับนี่นี่ปีหนึ่งเอามาเสริมครับนั่นเป็นปีหนึ่งครับ
โอ้มัน อืมนั่นนั่นปีหนึ่งนั่นนั่นปีหนึ่ง
ครับเอามาเสริม
อือๆ โอ้ ปีห้าเดือนนี่
ผมปลูกเต็มไม่ได้ครับในป่านี่
บ่ ปลา
สองร้อยห้าสิบต้นทั้งหมด
ปลามันนั่นบ่
ครับแม่นเบิดครับใน้ป่ามันผมก็ปลูก
โอ บ่แต่ว่าบ่ได้เอามันออก
ครับยังอยู่
อืม โอ้แสดงว่า แปลงใหญ่ตัวนี้
นี่ล่ะ
อืม
กอแก้วสุดยอดเลย
กอแก้วสุดยอดเลยบ่พ่อ
แม่นครับ
อืม
ผมติดใจตั้งแต่มือผมไปนั่งกินเตี๋ยวอยู่หั่นล่ะครับ
โอ้ <laughs> ร้านก้อยขมชมวิว
ผมไปนั่งกินเตี๋ยว ครับ
มื้อนี้นำมาฮอดสวนเลย นำมาเบิ่งทุเรียนนะมาเบิ่งผลงาน
ผลงานยาโอเคเลยครับผมนี่
ว่า อืม
ผมยอมรับอยู่ครับ
อืม
แต่ว่า ยาจั่งใดจั่ง กอแก้วที่ก็ได้ยินข่าวอยู่ดอกแต่ว่าปุ๋ยปุ๋ยนั่นเฮามีบ่ฮึ
หือ
ปุ๋ย
ปุ๋ยบ่
ครับ
ตัวนี้มันมันมันบ่มีปุ๋ยมันสิเป็นอาหารเสริมอะมิโนโปรตีนเนาะกอแก้วมันเป็นอินทรีย์มันได้ฉีดง่าย
ฉีดง่ายแล้วครับ
ปุ๋ยเราก็ใช้ทั่วไปนี่ล่ะ แล้วแต่ถนัดทั่วทีป
ทั่วทีบ แล้วแต่ทั่วทีบเลยผมนี่
อืมอืม แต่ว่า
แต่ทุเรียนปีกว่ามีไปเฮ็ดได้แนวนี้
อุ้ย งามเลยนี่ ตัวนี้กิ่งมันกิ่งกระโดงบ่พ่อเอามาปลูก
ก็แล้วแต่กิ่งมันครับผมมาปลูกเบิดคุอย่าง
โอ้แล้วแต่กิ่ง กิ่งก็คือกิ่ง
มีทุกรุ่นครับ
อืม
ตั้งแต่เม็ดต้นละร้อย ต้นละร้อยสี่สิบต้นละร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยก็มี
อืม
นั่นครับต้นละสามร้อยนั่น
อืมสามร้อยกับร้อยกว่าบ่หนีกัน
มีเบิด ครับ
บ่หนีกัน
อันเดียวกันครับ
แบบเดียวกับสูตรผมตัวนี้ ว่าแต่มีเงิน
<laughs> พอมีเงินซื้อ
<laughs> ต้นละร้อยก็ซื้อร้อยห้าสิบก็ซื้อปลูกไปเรื่อยๆ
ซื้อ ครับเนี่ยเนี่ยต้นละร้อยนี่ซื้อมานี่
โอ้ต้นละร้อยบ่นี่
ครับ
อืม อุ้ย
เนี่ยต้นละร้อย
ผมมักยอดมันมันเดินดีเนาะ
ครับ
ยอดมันเดินดี
มันเป็นก็ผมว่ามัน ยามีส่วนอีหลีพุ่นล่ะ
อือๆ
ยาสุดยอดเลย
อือๆ โอ้แปลงอันม่อนม่อนในป่ามันน่ะบอกว่าสองร้อยกว่าป่ะ
ม่วนเบิดนี่แหละครับ
อืม
สองร้อยกว่าต้นเลย
สองร้อยกว่าต้นเลย
ครับสองร้อยประมาณร้อยสองร้อยห้าสิบ
อืมโอ้ต้นนี้ปลูกนี่บ่มีแนวปลูกแซมเลยเนาะต้นนี้
บ่ครับพี่ไม่เลยครับพี่ก็มีทุเรียนแน่พี่ก็ได้
โอ้
นี่ก็ทุเรียนได้นี่
ครับ
ผมไปมั่วเลยล่ะผมนั่น
อืมอืมปุ๋ยนี่ก็บ่ได้เรียกสูตรปานใดบ่พ่อ
ผมบ่เรียกสูตรครับ
บ่อืมใส่ไปเรื่อยๆเนาะ
ใส่ไปเรื่อยๆ
อืมใส่เดือนหนึ่งก็เที่ยปุ๋ยนี่
เดือนหนึ่งลังเที่ยก็บ่ได้ใส่มีได้ดอกดอกบักเงาะ
เดือนหนึ่งบ่ได้ใส่อุ้ยบ่เงาะมึงนี่ล่ะนี่ดอกแม่นบ่นี่
ครับ
ดอก
มันกำลังขึ้นใหม่ครับเงาะกำลังขึ้นใหม่
เออเดี๋ยวถามเนี่ยวิธีดูแลบักเงาะนี่เป็นจังไดถ้ามันเป็นดอกนี่ก่อนก่อนมันสิเป็นดอก
ก็ก็ฉีดยาหดสวนครับผมหดมื้อเช้านี่ครับนี่
อดกันน้ำบ่ บ่อืม
ผมหดได้ตีห้า
ติดติดหาอืมอุ้ยทุเรียนแหมต้นนี่แหมป๊าด
นี่นี่เป็นน้องม่วนนั่นเด้นั่นเป็นน้องครับม่วนนี่เป็นน้องอีก
บ่ อุ้ยดอกมันแหมโอ้อยู่นี่พอเฮ็ดเป็นสวนผสมเนาะ
ทุกอย่างครับ
อืมๆเพิ่นมีบักเงาะบักม่วงเฮ็ดสวนผสม
มีหมดครับนี่เฮ็ดเป็นเบิดล่ะ
อืม
อันอันรู้จักวิธีการมัน
เออๆ
มีทุกอย่างที่ขวางหน้าผมนั่น
อืมๆอุ้ยอยู่นี่ที่อยู่นี่จักไร่พอปลูกนี่
ว้ายมันนี่ห้าหกไร่ดอกครับหกประมาณหกไร่นี่แหละครับ
อืมๆ อืมๆ
แต่ส่วนผสมได้ล่ะ
บ่โอ้พอเฮ็ดเบิดคุอย่างเนาะ
แม่นนี่ขนาดตัวน้อยๆนี่ยังเป็นดอก
เออต้นน้อยๆเป็นดอก
แต่บ่เอาดอก
อืม
ตั้งสิบ่ฮู้สิเอาดอก
เออมันน้อยแฮงเนาะ
มันน้อย
อู้ยอดมันแหม
ก็เบิ่งยอดโลดครับ
ยอดเบิ่งยอดเด้อพี่น้องว่าเพิ่นใช้กอแก้วนี่อู้ยอดพุ่งดีแฮง
สุดยอดอีหลีแล้วกอแก้วนี่
เออ
เนี่ยบ่ได้ฉีดยายาฮอร์โมนอื่นบ่ได้สม
บ่
มีแต่กอแก้วอย่างเดียว
พอพอฉีดจักโมงยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้าฉีดฮอร์โมนประมาณหกโมงครับ
อืมหกโมง
หกประมาณฉีดอยู่ประมาณชั่วโมงบ่ถึงชั่วโมงครับก็แล้ว
อืมๆ
กอแก้วอย่างเดียว
เออๆยังบ่ได้สน
อย่างอื่นบ่ได้สน ครับ
อืม
แต่ก็มีมีหลายแบบอยู่
เออๆแสดงว่าพ่อนี่แต่ก่อนก็ใช้มาหลายยี่ห้ออยู่
โอ้ยถามแสงสีโลดถามถาวรโลดได้
<laughs> ใช้ทุกยี่ห้อ
สินเกษตรพุ่นน่ะแม่นเบิดนั่นล่ะ
อืมแสดงว่าสิมาอยู่หม้องกอแก้วนี่แหล้วเนาะ
ก็บ่รู้ครับ
เออ
ก็เบิ่งไปเรื่อย
เบิ่งไปเรื่อยๆ
แต่ว่าก็สุดยอดแฮงล่ะเบิ่งที่ยอดมันผมยังว่า
อืม อืม ยอดมันอันม่อนจักปีนี่พ่อนี่ม่อน
ม่วนนี่ประมาณสามปีครับ
สามปีเบิ่งติล่ะครับพี่น้องทุเรียนสามปีดอกเต็มต้นเลย
สามปีเปิ้นๆนี่ล่ะ
อืม
ผมปลูกมั่วไปเลยนะผมบ่ได้ว่าสิเอานั่นนี่ไม่ผมปลูกไปจังซั่นล่ะ
โอ้เพิ่นปลูกแบบว่าปลูกกล้วยก็มีสลับไปเลย
ผมก็บ่ฮู้แล้วว่าสินี่เป็นปีแรกเด้นี่
อือ โอ้ตัวนี้เป็นปีแรกบ่นี่
ปีแรกเบิดครับม่วนนี่ก็เป็นปีแรกม่วนนี่ไงนี่นี่ตัวนี้ก็เป็นปีแรกครับนี่
โอ้ โอ้ตัวนี้เป็นปีแรกไปเลย
ครับ
โอ้ยทุเรียนสามปีแล้วครับใหญ่คักเด้อครับสมบูรณ์แฮง อืม
มีตัวนี้บ่เป็นนำหมู่นี่
โอ้ต้นว่าเป็นพ่อโม
แม่น
อืม
นั่นก็ปีแรกนั่นเตอก็ปีแรกนี่ก็ปีแรก
ปีแรก อืม ตัวนี้มันสมบูรณ์มากก็สิเป็นเนาะคือจังสิมันใหญ่แห้งเลย ป๊าด
เป็นเบิดแล้วครับนี่เฮ็ด
อืมอืม
ขอให้ ตั้งใจเฮ็ดก็เป็นเบิดนั่นล่ะ
อืมอืม
เอาใจใส่ดูแลให้ก็เลี้ยงลูกน้อย
อืมง่ายกว่าเลี้ยงหนูน้อย
เลี้ยงลูกน้อยยังง่ายกว่า
<laughs> นี่เด้อพี่น้องมันว่าเลี้ยงดุงน้อยง่ายกว่าเลี้ยงปลูกทุเรียน นอนรับแล้วก็แล้วแม่นบ่พอ
โอ้ยแม่นอันนี้บ่แล้วเที่ย
<laughs>
ก็คือลูกก็เบิ่งว่านี่
กลางคืนก็เร็วกว่าเบิ่ง
นี่แหละครับเพิ่นจะจะไปจะไปหาอาจารย์อยู่วรินทร์ในม่วนนี่ต้องมาใส่กระถางไว้
อืม อืม ครับโอ้ปลูกใส่กระถางซ้ำซ้ำให้มันใหญ่บ่
ครับ
อืมอืม
นี่เห็นบ่แต่ว่าสิบ่เอาบ่เอาดอกมันยังเป็นของมันอยู่นี่
อืม
น้อยๆซ้ำนี่ก็เป็น
อืมอืมน้อยก็เป็น โอ้
อยู่สวนนี่เป็นมีเบิด
อืมทุเรียน
อยากกินหยัง
ทุเรียนพอแล้วสุดยอดดีๆไป ข้างยังเมียดีพอนี่นี่
ผมบ่ได้วัดครับผมกาเอาเลย
โอ้ ก้าวเอา ก้าวแล้วใส่เลยบอกง่ายๆ
<laughs> ครับ
เออ
ก็แล้วแต่
ก็สิอยู่ประมาณแปดเมตรอยู่ดอกนี่ ก็แปดกับเจ็ดล่ะนี่
ผมเป็นคนบ่ลำไรนะผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาโลด
อืมอืมอุ้ยทุเรียนเรา งามอีดี
นี่ก็ตาลต้นนี้ยังกำลังก็คือมันกำลังเป็นดอกปีแรกมันเนาะครับเนาะ
อืม อืมอืม ปีแรก สวนหลังบ้านเรา ปลูกวัตถุอย่างเป็นสวนผสมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม แต่ว่าทุเรียนนี่ปีนี่สิเป็นปีแรกแม่นบ่มันใหญ่ๆดอกนี่
ดอกปีซ้ำปีสองล่ะครับปีแรกบ่เอาครับปีแรกเพิ่นปิดที่หมดคือจังเห็นคันนี้อาจารย์เพิ่นปิดที่หมดเด้นี่
ทำปีสองเนาะ อืม ครับ อืมอืม
เจ้าประเทศไปจังซั่นล่ะครับ
อืมอืม
นี่เพิ่นกล้าให้เพิ่นกล้าให้พี่น้องเพิ่นทั้งวรินทร์พู้นล่ะครับ
อืม บ่โอ้
อาจารย์มันกล้าไว้
อืมอืม
คือเพิ่นอยู่ในสวนคือเพิ่นอยู่โรงเรียนพุ่นนี่เดี๋ยวนี้
ครับอู้ไปพาไปเบิ่งม่วนเมืองใหม่พอม่วนม่วนหมดมา
ไปติล่ะครับ
งามอีหลี เห็นไหมทุเรียนสี่ปีนี่แม่นบ่เนาะ
ครับ
อืม ทุเรียนสี่ปีไหม
สี่ปีบ่เกินเดือนก็บ่เกินเดือนหนึ่งหรือสองเดือนนี่ล่ะครับ
อืมอืม โอ้ยสี่ปี มีหอดก็บักพร้าวปลูกวัดโคยางอยู่นี่ สวนผสมเลยพี่น้อง สี่ปี บ้านนี้ ตัวเปิดตาดอกนี่พ่อได้ใส่อิหยังเปิดอยู่บ่
บ่ครับ ก็ฉีดอันฮอร์โมนอันหยังล่ะเขาเอิ้นหยังล่ะอันยาเปิดตาดอกหยังยาที่
อืม
เขามาให้นะ
โอ้เป็นเป็นอาหารเสริม
ครับ
เอออาหารเสริมเปิดตาดอก
ครับ
ใส่ท้องกิ่งเนาะ
ครับนั่นล่ะครับ
มันตัวไหนมันก็สิเป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม บ่ได้บ่ได้ราดสาร
บ่ครับ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม ฮ้วยบ่แม่นมันสิออกยอดพอดีกันบ่นี่ต่อไปเลยนี่
ก็เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะครับคันมันออกยอดคือมันออกดอกบ่คือว่าผ่านเพิ่นว่า
เออ เออ มันมียอดออกมานี่ มันมันบ่สะงัก
ครับ
มันมันสิมีใบน้อยต่อเลย
ใบอ่อน ครับ
ไปเลี้ยงดอกเนาะ
ครับ
อุ้ย
ได้ยินแต่อาจารย์เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
เนาะ
ผมก็บ่เคยจักเทื่อเนาะเกิดเป็นคนมานี่ล่ะครั้งแรก
เออที่มันที่มันเป็นดอกแม่นบ่
ครับ
อุ้ยมันนี่ต้นสมบูรณ์แรงเดะ
แต่กี้ผมผมก็ปลูกอยู่นี่สมัยแต่กี้ปลูกอยู่บ่มีราคาโลละโลหนึ่งสามสิบห้าบาทก็ตัดถิ้มแต่กี้
ใหญ่แรง อืมอันปลูกใหม่ๆแม่นบ่
สมัยแต่กี้ ครับ
ปลูกที่แรกเลยรุ่นบุกเบิก
ครับ ครับ
โลสามสิบห้าบาท
ครับ
ป๊าด
บักเงาะโลละสองบาทห้าสิบ
อืม
ตัดถิ้มเบิด
อืม
กำลังหัดปลูกใหม่
ปานตอนนี้มาปลูกใหม่นี่
ครับ
โลละเป็นร้อย
ก็บ่รู้ <laughs>
<laughs> อยู่ในสวนก็โลละเก้าสิบโลละร้อยแล้วเนาะ
โอ้ยเท่าใดก็ช่างมันครับ ผมก็พอได้อยากได้กินให้พี่น้องกินนี่ล่ะครับ
อือๆๆ
เฮ็ดไปซั้นล่ะ
เรื่องเรื่องราคาบ่บ่บ่คิดยากเนาะคุมื้อเนาะพ่อเนาะ
บ่ผมบ่คิดดอกครับ
อืม
ก็แล้วแต่มันสิได้
อืม
กะระยะบ่ได้ของหมู่นี้
ครับ อืม
แล้วแต่ปีมัน
อืม
แต่ผมปลูกบักกล้วยก็มีบักเงาะก็มีบักลองกองก็มี
เพราะว่า มันมันกล้วยนี่พ่อค้าทางใดมารับพ่อ
กันทรลักษ์ครับ
มันทะลักเลยบ่มารับกล้วยไข่กล้วยหยังนี่แม่นบ่
โลละสิบบาทครับ
โลละสิบบาท
ครับขายมื้อวานโลละสิบบาท
อืมมื้อวานนี้จักตันบ่
รวมเบิดทั้งของผมบ่ได้หลายได้สามร้อยกว่าโลสี่ร้อยโลแค่นั้น
โอ้สามร้อยกว่าโล
แต่ของน้องเขานี่เป็นตันสองตันพู้นแหล้ว
อืมๆโอ้แถวนี้ยังเป็นกันทะลักมาเอาอยู่เนาะขนาดกล้วยไข่เนาะ
ครับ ครับกันทรลักษ์มาเอาครับ
อืม
ก็มันบุเปื่อยนี่ล่ะ
ครับโอ้บ้านบุเปียนี่เขาไปขายหน้าร้านบ่
ครับ จั่งว่าติล่ะครับ ผมก็บ่รู้คือกัน
อืม อืมครับเออแนะนำแหน่พ่ออั่นผู้ใดสิปลูกทุเรียนนี่ให้ให้ปลูกแต่ทุเรียนหรือว่าให้ปลูกกล้วยไข่ผสมนำให้ดี
ปลูกทุเรียนปลูกกล้วยนำแหล้วครับเพราะเป็นร่มเด้ครับ
อืม
ผมปลูกเบิ่งติครับ ผมปลูกกล้วยนำเด้อยู่หั้นก็ได้
แม่นๆของพ่อปลูกเบิดอยู่หั้นเนาะ
ครับ ผมปลูกกล้วยห่างระยะประมาณเมตรหนึ่ง
อืมห่างจากทุเรียน
ครับ
อืม
บาดกะมันต้นใหญ่แล้วก็ตัดถิ้มบัดนี้
อือๆ
ก็สิบ่เฮ็ดจั่งซั้นประจำ
เออหว่านกล้วยก็ได้ขายพร้อม
โอ้ธรรมดาล่ะครับ
ครับ
<laughs>
<laughs> ทุเรียนมันสามสี่ปีเนาะพ่อสิได้ขายเนาะ
สี่ปีคือได้ได้กินหน่วยครับทุเรียนครับ
แม่นอุ๊ย
นี่เห็นบ่กำลังปีหนึ่งนี่
อือๆ
นี่นี่ปีหนึ่ง
ครับ
นี่ต้นนี้ปีหนึ่งนี่
<coughs> โอ้ต้นนี้เอามาแซมแม่นบ่
ครับ มันมันมันตายครับ
มัน โอ้
มันใหญ่เดะมันตายบ่บ่รู้จักเฮ็ดนะทีแรกนะ
เออๆๆ
บัดนี้เชื้อรากินรากมันกิน
อือๆ
รากมันต้นใหญ่เดะส่ำขาล่ะมันตาย
อือๆ
ผมมาปลูกปีกายนี่
อืมอยู่นี่พ่อเลาปลูกสวนผสมเบิดเลยมีฮอดลองกองลองกองแซมกลางทางพู้นก็บักเงาะโอ้ย
เฮ็ดไป
ฮอดหน้าว่าง่ายๆนี่ผลไม้ครบเนาะอยู่นี่พ่อเนาะ
ครับ
มีบักพร้าวโอ้ย
เฮ็ดทั่วทีปจั่งว่า
อืมรายได้บ่ขาดเลยเนี่ย มีอยู่เรื่อยๆ
ครับก็พอได้ใช้ค่าไฟมันครับค่าน้ำค่าไฟนี่ล่ะขายกล้วยค่าไฟ
อืม เออ
ก็พอได้ใช้
อืมว่ามันค่าไฟฮอดค่าปุ๋ยพร้อมบ่จัก
บางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้
<laughs>
จังว่าโอ้ยดีดีใจอยู่
อืม
แต่กี้ก็บ่คิดเด้เห็นเขาเจ้าได้เอ้อปลูกปลูกเป็นที่กันตัวก็เคยก็ลองลองปลูกเบิ่ง
อืมๆตัวนี้เขาเอิ้นดินหยังเด้อพ่อนี่
ดินแดงครับ
ดินแดงเนาะดินแดง
ดินแดงคือกันบ่คือกันเด้
เออ
ดินแดงกับกะทะลักบ้านเราบ่คือกันเด้
มันเป็นจั่งใด
มันเป็นดินตัวนี้มันดินดินแดงขี้มอดตัวนั้นมันดินแดง ดอกเหนียว
โอ้
ดินแดงหยังมันมันเป็นมันน่ะนะทางพุ่น
อือๆๆ โอ้ดินเรานี่มันสิเป็นขี้มอดมันสิมีหินนำบ่
ครับ
โอ้ดินแดงมีขี้หินพร้อม อืมๆ พอกันแล้วระบบบ้านระบบน้ำดีแรง อุ้ยดอกก็เริ่มใหญ่แรงสมบูรณ์
โอ้ยดีดีเลยผม แต่ว่าทุเรียนบ่อยู่บ้านนี่บอกเขาว่า อาจารย์ไปเบิ่งเบิ่งกุศลแล้วดอกอยู่นี่หลายกว่าหมู่แต่เวลาสิเอาหน่วยสิเอาส่ำใดบ่รู้วิธีการเฮ็ดกันตัวนั้นย้านตัวเดียวนี่แหละครับ
ตัวตัวนี้ตัวนี้เรา ตัวนี้เราต้องมีรุ่นอีกเนาะ
ครับ
เป็นดอกแล้วก็รุ่นอีกว่ามันสิจับส่ำใด
ครับ
อืม
นี่ล่ะผมยอมอยู่ย้านแต่เอาหน่วยบ่เป็นนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
อือๆ
ผมคนบ่เคยเฮ็ดเนาะ
อือๆแบบหมามันบ่ได้เก่งกว่าเราดอกเนาะค่อยไป
อืมแต่ผมถามอาจารย์ผู้เพิ่นอันมาเด้อันผู้เพิ่นมีวิชาเฮ็ดบักเงาะบักทุเรียนเพิ่นมาแต่ใต้นี่
บ่ อือๆ เพิ่นมาแต่ใต้
ครับ
อืม
ผมก็ ถามเพิ่นน่ะครับ
อืมถามเพิ่น
มันจั่งรู้คันบ่ถามก็บ่รู้เด้
แม่นเราต้องศึกษาไปเรื่อยๆเนาะ
เพิ่นก็ ครับเพิ่นก็บอกตรงๆเลยล่ะ
อือๆ
ผู้มาตัดทุเรียนให้ปีกายนี่ล่ะ
ครับ
คนอยู่บ้านนี่ล่ะเป็นลูกเขยบ้านนี่ล่ะ
อืม โอ้ดอกดอกนี่ก็ต้องดอกบานก็ต้องอีกเวอีกเวลาหนึ่ง
ครับ
อืมตอนสิติด
นี่ก็ให้เราเบิ่งประจำเลยนี่เพราะว่าให้เวลาส่ำหนึ่งนี่นี่เราให้ตัดออกเบิดเด้ม้วนดอกใหญ่ๆม้วนหมู่นี้
อืม
ม้วนดอกใหญ่เราให้ปิดปิดปิดถิ่มปิดถิ่มเลยเด้นี่
ดอกใหญ่หมายความว่าอันดอกดอกรุ่นนั่นบ่น่ะ
ครับดอกใหญ่เพิ่นจะ
เออมันมันสิใหญ่กว่าหมู่แม่นบ่นั่น
ครับเพิ่นจะให้ปิดถิ่ม
เออ อืมให้เอาไว้รุ่นเดียวกัน
ครับ
โอ้นี่ๆๆนี่เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มันสิมีดอกนี่นี่ดอกใหญ่รุ่นนี่แม่นบ่พ่อ
ครับปิดถิ่มเลยครับนั่น
นี่บ่ อืมปิดทิ่มบ่นี่
ครับ
นี่เด้อพี่น้อง
ปิดถิ่มโลด
อืมเพิ่นสิปิดทิ่ม มันมันใหญ่มันใหญ่กว่ากว่ารุ่นนี่แม่นบ่
ครับ
อ่าเพิ่นสิเอารุ่นนี้ไว้
ครับ
อืมรุ่นหลาย
ครับ
เออ
บาดม้วนอยู่ปลากับปิดถิ่มเลยนี่นี่นี่คือจังซี่นี่นี่โทษโทษเด้อครับเด้อ
อือๆ เออๆ ครับๆนี่
นี่ครับปิดถิ่มเลยนี่
โอ้ย
คันอยู่ปลากับปิดถิ่มเลยเอาเอาแต่ม้วนคานี่ครับนี่
เอาเอาเอาลงมานี่นี่
ครับอันนี้ก็ปิดถิ่มเลยนี่
โอ้ปิดทิ่มเป็นมานี่สามหน่วยโพดแล้ว
ครับ
<laughs>
นี่ผม ผมขึ้นก็บ่ทันมีบันไดอยู่ครับมีบันไดสิขึ้นขึ้นขึ้นเพราะว่าขึ้นต้นก็ห่างงามันฉีกครับ
อืม เออๆแม่นต้องมีบันไดง้อยเนาะนี่ๆรุ่นรุ่นนี้มัน
ครับ
มันคนละรุ่นเพิ่นให้ปิดทิ่มนี่ใหญ่ก็ช่างเพิ่นบ่ให้เสียดาย ถ้าเป็นผู้จั่งหนึ่งก็เสียดายเด้อเนาะพ่อเนาะ
โอ้เสียดายเนี่ย
<chuckles> เดี๋ยวสิเป็นส่ำนี่ มันออกเลยนี่ครับ
ครับ
โอ๊ย นี่เลยครับ การเฮ็ดทุเรียนก็ศึกษาไปเรื่อยๆ
ก็เพิ่นมาบอกผมว่าปิดถิ่มเลยครับเพิ่นว่า
อืมๆครับ
ผมก็ปิดตัวจงไว้เฮ็ดหยัง
อือๆ โอ้ยทุเรียนตอนละงามแรง คลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้ล่ะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่ขอบคุณที่ให้เยี่ยมชมแปลงทุเรียนสวยๆครับ สวัสดีครับ